โอ้โหเอาเลยครับ โดนไหม โอ้โห ลงไปเอาเลยเหรอ อะไรครับ โอ้ เรียบร้อย โดนไหมโดนครับ ยังขอสวิงหน่อย สวัสดีครับทุกคน พบกับผมกอล์ฟจินะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลากันที่ แม่น้ำเจ้าพระยา อ่าตอนนี้ เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับ หกนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ผม มากับ ทีมงานนะฮะ นี่ครับ กำลังเตรียมเบ็ด เตรียมอุปกรณ์กันพร้อมแล้วครับ รอผัก ตบลอยไปครับ วันนี้ผมมากับนี่ครับน้าออสครับ เอาสวัสดีครับ อ่าน้าเบนครับ น้าเบนสวัสดีครับ อืม นี่สภาพหมายของเรานะฮะ ตอนแรกผมก็ว่าจะมา ตกชิงหลิวครับดูจาก สถานที่แล้ว ยังไม่มีที่ให้ลงครับตอนนี้น้ำลงอยู่ครับ ช่วงเวลานี้กำลังน้ำก็กำลังจะขึ้นนะฮะ ไม่มีที่ ลงชิงหลิวนะ น้ำตื้นฮะตอนนี้ ริมตลิ่งน้ำตื้น เดี๋ยวรอน้ำขึ้นเต็มที่ครับ ค่อยตกชิงหลิวครับ
Okay.
อันนี้ผมก็จะเล่นเป็น ตะกร้อหน้าดิน ไว้ก่อนนะ แล้วก็ เอาวันนี้เอาคันหน้าดินมาสามคัน จะเล่นตะกร้อหน้าดินสองคันนะครับแล้วก็ จะตกแบบตุ้งติ้งหนึ่งคันนะ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมเหยื่อกัน เหยื่อที่ใช้ในวันนี้ครับ เราจะใช้เหยื่อตกปลาลุงเล็กครับผม ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับสนับสนุนช่องตกปลากอล์ฟจิ เหยื่อตกปลาลุงเล็กครับผมวันนี้เราจะใช้เหยื่อลุงเล็ก ตกปลากันนะครับ มาผสมเหยื่อครับ ไม่มีอะไรมากครับ เทปุ๊บผสมน้ำตกได้เลย อาจจะผสมขนมปังลงไปด้วยนะครับเพื่อความเหนียว เพิ่มขึ้นนะฮะน้ำมันแรงครับ กับไม้นี้นะครับ ท่านนะ ท่านใดสนใจนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ ปักหมุด จี พี เอส พิกัดหมายไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ
Okay.
แล้วก็ ท่านใดที่มาก็ฝากในเรื่องของความสะอาดด้วยครับ ขยะเอามาแล้วก็เก็บกลับกันด้วยนะครับผม รักษาหมายครับให้หน้าตกหน้าอยู่ครับ เดี๋ยวไปร่วมลุ้นกันครับว่า ผมจะเจอปลาใหญ่ไหม วันนี้ ไป ลงเหยื่อชุดแรก นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับ ว่าจะหมานไหมว่าจะได้ปลาอะไร ก่อนไปร่วมลุ้นฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจครับ ให้ผมได้ทำคลิป หาหมายตกปลาดีๆต่อไปครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดหมายตกปลาดีๆก่อนใครครับไปครับ ไปลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาอะไร ตอนนี้ก็ลงตะกร้อไปสองสองคันนะ เดี๋ยวอีกคันหนึ่งจะตกแบบทิชชู่นะฮะ สองตะขอ มา เดี๋ยวผมจะตก หน้าดินแบบตุ้งติ้งครับสองตะขอ แบบนี้นะ มาลองดูสิ นั่นตรงนั้นแหละ โอ้โหเอาเลยครับ อุ้ยลงไปเอาเลยอะโดนแล้วครับอือ โดนแล้วครับลงไปเอาเลยอะ ปลาอะไรอะ อือ ปลาถุงครับ <laughs> โอ้ลงไปก็ตุ๊บตุ๊บเอาเลยนะ โอ้ย ปลากินไวครับปลากินไว เอาบันเทิงครับวันนี้ ลงไปเอาเลยครับ โอ้ย ไป ไปต่อไปต่อ เฮ้ยเอาแล้ว
何？お前はもう死んでいる。
โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้โหติดเนี่ย ปลากินครับปลากิน โดนนะโดนนะ โดนนะนะ ปลาอะไรครับ ไม่มีสู้เลยอ่ะ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่มีไซส์อยู่ โอ้ติดแล้วหลุดไปแล้ว โอ้ โอ้โหหลุดนะ โอ้ หลุดครับ ดึงคันงงเลย แหม มาตรงติ้งต่อ ตรงติ้งต่อท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ยเอาเลยนะ ลงไปต่อเลยอ่ะ อุ้ยโดนไหม อื้อหือ ชากคันเลยนะ เฮ้ยเอาละเอาละตอดละ โดนไหม หลุด ตัวโดนอยู่ ตัวน้อย มาแล้วปลาตัวแรก โอ้ติดติด ปลาเสือ ล้างไม่ดีเลยเดินปลาเสือตัวแรกเนี่ย มาครับปลาตัวแรกครับโอ้ยปลาเสือครับ ทีมงานตุ้งติ้ง ประมาณประมาณ มาเก็บ โอ้คู่เลย สองเขาว่า อ๋อ ทีมงานตุ้งติ้ง โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อยดีเสือ กับจิครับผม อ่า ตอนนี้ ปลาใหญ่ปล่อยทิ้งฮะ มาเรามานั่งตกปลาเล็กกันฮะ เสน่ห์ปลาเล็กมันดีเงี้ยมันสนุกครับ กินไวครับผม ครับ ตกตุ้งติ้ง สองตะขอไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้ครับผม นี่เลยครับ ตะกัวลูกหมุน มัดสองขอครับปั้นเม็ดใส่เลยครับ
Okay.
ตะกัวก็แล้วแต่ น้ำครับส่วนนี้ผมใส่สิบกรัมครับ กรัมยืนพื้น ตีลงไปเอานิ้วเกี่ยวไว้ครับ อืม โอ้โห ลงไปเอาเลยเหรอ ว่าไปเรื่อย อ๋อ ลงไปลงไปเอาเลย ว้าว โดนโดนแล้ว ปลาอะไร โดนแล้วก็หลุดไปแล้วออกมามา โอ้โห อ่า <laughs> ไก่แหครับโอ้โหแหทอง มาแล้วครับไก่แหทอง เฮ้ย ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรโอ้ยนี่ อาจารย์วิออส ตกตุกติงฮะ โดนของใหญ่แล้วโอ้ยปลาอะไร โอ้ ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า เอาละอืมขึ้นน้ำแล้วขึ้นน้ำแล้ว อืมยัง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 ไม่ยอม อืม เจอของใหญ่ฮะ ตกใกล้ฮะ สู้ครับพี่สู้ เรียบร้อย อืม ปลาอะไรฮะ อืม ปลายี่สกครับอืม นี่ทุกคนปลายี่สกครับอือผิดคิวฮะ ตกสองตุงติงสองตะขอฮะใกล้ๆครับระยะสิบเมตรเนี่ยฮะ โอ้ผิดคิวมาฮะโอ้ไซโลอยู่นะฮะ สุดจัดครับผม หลายๆคนก็คงจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ พามากินตอนเผลอฮะ ตอนที่เราวุ่นวายเนี่ยนะ อืม นั่น เอาละ อืม แต่นี้ เวลาเราเผลอนี่ไม่ได้เลยฮะ มันชอบมากินตอนนี้นะฮะ ตอนไม่เผลอไม่กินนะ ไม่รู้เป็นอะไรปลาพวกนี้ จัดไปอีกหนึ่งแต้มฮะปลาตะเพียนครับไตทอด สุดจัดครับผม โดนไหม โดนครับอือหือ โอ้ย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  โอ้โหมีไซส์ครับ ยังขอสวิงหน่อย โอ้สู้ครับสู้สู้โอ้โห ยังไม่เห็นตัวเลยเอ้ยวิ่งวิ่ง ปตะโกก ใช่ป่ะ เฮ้ยตะโกก อะไร โอ้โห ยี่สก นวลจันทร์นี่ อุ้ยลุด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  อืมนวลจันทร์ครับ เจอฝูงนวลจันทร์นะครับนี่ ไซส์สามสี่ขีด สุดยอดโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โดนนวลจันทร์นะมาเป็นฝูงแล้วเนี่ย โอ้โห จมฮวบขนาดนั้น ไม่โดนเด้ คืออะไร อือหือกอบเริ่มเลย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ก่อนนี้ก็มา เอารีบกินรีบกิน ผักตบมาแล้ว ยังไม่เอา อะไรไว้ดึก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  เฮ้ย อืม โดนครับอือหือ โดนสิครับเงี้ย ยึกยักยัก ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวดูก่อนยนโฉมนิดนึง เอ้าตะเพียน อืมตะเพียน โอ้ใสสวยใสสวย ปลาตะเพียนครับผม โอ้โห ใสสวยใสสวยครับปลาตะเพียน อืม ไปเดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมกันครับวันนี้ได้เวลากลับบ้านแล้ว นี่ครับของเบนซ์กับ นาออสนะครับ ผลงานวันนี้ครับอืม โอ้ มีปลายี่สกเลยครับนวลจันทร์ครับได้ปลาม้ามาครับอือหือปลาม้าก็มาครับ วันนี้ของผมก็ปลาเสือ โอ้โหปลารวมวันนี้ นี่เป็นผลงานเหยื่อตกปลาลุงเล็กนะครับ นี่ครับอือหือ เอาตกหน้าดิน
ไปครับ กลับบ้านครับ
ไหนวาง วางโชว์ชัดๆหน่อย นี่ครับโอ้นี่อาจารย์ได้ยี่สกใหญ่นะออสได้ปลาม้าด้วยนะ นี่ นี่เป็นปลาเสือปลาเล็กครับ แล้วปลานวลจันทร์นะชิงหลิว อืมโอเคครับ เอาละครับ ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับโอ้ผักกวนครับอยู่ต่อไม่ได้ครับปลากำลังกินดีนะครับชิงหลิว กำลังสนุกเลยผลงานเป็นที่น่าพอใจครับวันนี้เอาละครับหมายนี้ เป็นหมายฟรีนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้นะฮะถ้าท่านใดสนใจนะครับ เอาครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ